ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ผมถือ อยู่ในมือนี้นะครับ เป็น เอกสาร นะฮะเดี๋ยวเอาให้ดูทีนะฮะเป็นเอกสารที่ ได้ปริ้นมา จาก รายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน เป็นฉบับเต็มนะครับ สาระสำคัญนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับ รายงานฉบับ สรุปที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นก็คือ การ ทำรายงานเพื่อ ส่งให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะปปช.นั้นเนี่ย ได้ดำเนินการ กับ เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แล้วก็ โรงพยาบาลตำรวจ ที่ ได้เอื้อนะครับ ให้คุณทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ย ได้รับการรักษาพยาบาล ที่พิเศษกว่าผู้ต้องขังรายอื่นๆ โดยภาพรวมโดย เนื้อหา ในสาระ ก็ไม่ต่างกันครับ แต่สิ่งที่อยากจะพูดถึงอยากจะนำเสนอสู่ท่านผู้ชมในวันนี้นั้นเนี่ย ปรากฏว่าเมื่อไปอ่าน รายงานฉบับเต็มนี้นะครับซึ่งเยอะมากเนี่ยมีรายละเอียด บางส่วนที่ยังไม่เคยเปิดเผย ที่ไหนมาก่อนและผมคิดว่า ควรจะนำมา ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบครับ เพราะมันจะเป็นแง่มุมมันจะเป็น เงื่อนไขที่สำคัญ สำหรับกรณีการสืบค้นความจริง ของการรักษาตัวของคุณทักษิณที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งภายในอีกวันสองวันนี้แหละครับนะคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติและก็คปท.นั้นก็จะไปดำเนินการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เรื่องนี้นั้นเนี่ย ถูกเร่งรัดนะครับโดยผู้ที่ มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไปขันน็อตไปดำเนินการเขาเรียกว่ากระชับพื้นที่ให้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากขึ้น ดังนั้นวันนี้นะครับผมจะหยิบยกเอาบางส่วนคือทั้งหมดเนี่ยอ่าน ให้ท่านผู้ชมฟังไม่ไหวแล้วครับมันเยอะมากนะฮะ มันเหมือนกับ การอ่านหนังสือย่อยๆฉบับหนึ่งเล่มหนึ่งเลยล่ะนะฮะแต่จะหยิบยกมาบางเรื่องบางประเด็น ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะนะครับความเห็นนะครับหรือการวินิจฉัย ของผู้เชี่ยวชาญจากแต่ละด้าน ซึ่งอ่านแล้วช็อกครับท่านผู้ชม ช็อกยังไง ช็อกเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญ บางท่านนั้นระบุเลยครับ ว่าพิจารณาดูจากอาการ ป่วยของคุณทักษิณแล้วนะ คุณทักษิณนั้น แทบจะเรียกได้ว่าเกือบเป็นปกติครับ ไม่ได้มีความหนักหนาสาหัสอะไร แล้วถ้าเกิดต้อง ทำการผ่าตัดหรือรักษานะครับโรคที่ถูกระบุว่าเป็นโรค อันตรายร้ายแรงนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงๆครับนะฮะ ถ้าเป็นคนปกติ รักษาตัวตามโรงพยาบาลปกติเนี่ย หลังผ่าตัดนอนโรงพยาบาลสองคืนก็กลับบ้านได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปนอน ที่ใดที่หนึ่ง ที่ ปกปิดไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ระยะเวลายาวนานถึง หก เดือนหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวันด้วยซ้ำตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นอะไรที่ ผมเรียกว่านะฮะ คุณแพทองธารซึ่งตอนนี้ต้องมารับผิดชอบแล้วนะครับ ในการที่จะ สืบหาข้อเท็จจริง สืบหาความจริง ในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลกระทรวง ยุติธรรมดูแลกรมราชทัณฑ์ ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดูแลโรงพยาบาลตำรวจ นั่นแหละครับนะฮะ คุณแพทองธารจะว่ายังไง ในเมื่อกรรมการสิทธิ์ และผู้เชี่ยวชาญของกรรมการสิทธิ์เขาบอกว่าจริงๆคุณทักษิณนั้นเนี่ย แทบไม่ได้มีอาการป่วยที่เรียกได้ว่าวิกฤตเลยด้วยซ้ำ อ่ะ ไปดูกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เนื้อหาจากรายงานฉบับเต็ม ของคณะกรรมการสิทธิ์นั้นเนี่ย นะฮะมีการพูดถึงอันนี้ ประเด็นแรกที่อยากจะนำเสนอสู่ท่านผู้ชมก่อนนะครับ ก็คือรายการเอกสาร พยานหลักฐานต่างๆนะครับ ที่ได้มานั้นเนี่ยจำนวนทั้งหมดโอ้เยอะแยะครับนะฮะ ยี่สิบเอ็ด รายการ นะฮะยี่สิบเอ็ดรายการ ผมยกมาบางอันบางท่อนบางช่วงนะครับนะฮะ เช่นนะครับ หนังสือทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีเลขรับด้วยนะครับเนี่ย ผมข้ามไปแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเนี่ย ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง เลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับนี่หรือหนังสือนะครับของผู้ถูกร้องที่หนึ่งซึ่งเป็น ผู้ถูกร้องที่ปกปิดชื่อนะครับ ลงวันที่สิบห้าขออภัยฮะสิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเลขาธิการกสมนะครับเนี่ยแล้วก็หนังสืออื่นๆนะครับเนี่ยหนังสือ ของผู้ถูกร้องที่สองนะครับเนี่ยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลตำรวจนะฮะซึ่งเป็นหนังสือลับด่วนที่สุดมีเลขรับนะครับยี่สิบธันวาคมนะฮะหนังสือของกรมราชทัณฑ์ลับเหมือนกันนะลงวันที่ยี่สิบธันวาคมเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็มีบันทึกนะครับสรุปการประชุมรับฟังข้อเท็จจริงต่างๆนะฮะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับเนี่ย แล้วก็มี หนังสือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลลับเหมือนกันนะครับเนี่ยบันทึกถ้อยคำของแพทย์สังกัดทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ต่อ พนักงานเจ้าหน้าที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ บันทึกการให้ถ้อยคำของพยาบาลสังกัด ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ลงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนี่ย บันทึกถ้อยคำของผู้แทนผู้ถูกร้องที่สองซึ่งก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจนะครับต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะต่างๆนะครับ บันทึกของ ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเดี๋ยวจะเราจะเราจะพูดถึงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับเนี่ยแล้วก็หนังสือของคณะอนุกรรมการตอบข้อหารือและให้คำแนะนำในการปฏิบัติตามข้อกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลลับ นะฮะส่วนใหญ่นะครับเนี่ยเอกสารบางส่วนก็เป็นเอกสารที่มาจากการที่ หน่วยงานหรือว่าคณะกรรมการสิทธิ์ได้ลงไปนะครับเนี่ยหาข้อเท็จจริงแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งผมว่าประมาณเกือบมากกว่าหนึ่งในสามเนี่ยเป็นหนังสือลับที่ทางผู้ที่ถูกพาดพิงหรือเกี่ยวข้องนั้นเนี่ยส่งมาที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนครับนะฮะ ก็แสดงให้เห็นครับว่าการมีลิสต์รายชื่อเอกสารเหล่านี้นะครับเนี่ยเป็นการ ลงไปหาข้อเท็จจริงแบบรอบด้าน นะครับไม่ได้เป็นการหาข้อเท็จจริงที่มีลักษณะ ตั้งธงหรือว่ามีความลำเอียงหรือมีอคติไว้ก่อนหน้านั้น นะครับนี่ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็มีการเปิดเผยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายละเอียดที่ท่านผู้ชมรับรู้รับทราบอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ว่าวันคุณทักษิณรับตัวเข้ามาที่โรงพยาบาลเอ้ยที่เรือนจำเมื่อไรและมีอาการยังไงและต้องส่งไปด้วยเหตุผลกลใดถึงต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจในคืนนั้นนะฮะแล้วแพทย์โรงพยาบาลตำรวจมีความเห็นว่ายังไงต้องไปรักษาตัวไปรักษาตัวก่อนนะครับห้องพักไม่ว่างหรือห้องว่างอยู่อะไรแบบนี้นะฮะนะ ซึ่ง เป็นข้อมูลที่เราก็รายงานกันไปบ้างแล้วนะครับนี่ซึ่งทาง คณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย ก็ได้ รายงานหรือว่าไปสอบทวนเรื่องนี้จากผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยและเป็นการสอบทวนแบบรอบด้านนะครับเนี่ยมีการอ้างอิงเรื่องเอ๊ะเปิดเผยข้อมูลไม่ได้ก็ไปถามเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับนะฮะการดูแลเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้กฎหมายตรงนี้เนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงและมีรายละเอียดแบบไหนเนี่ยที่เขาอ้างไปนั้นเนี่ยถูกต้องหรือไม่ประการใดนะครับท่านผู้ชม นี่อ่ะแต่ทีนี้มาเรื่องสำคัญแล้วครับที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับนั่นก็คือมีการนะครับเนี่ยพูดถึงใน section สองจุดสองจุดสี่ ในรายงานฉบับเต็มครับท่านผู้ชมเป็นความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒินะครับเนี่ย ที่สำคัญ ย้ำนะครับ แต่ละท่านนั้น เปิดเผย ชื่อ ของท่านด้วย ตรงนี้แหละครับที่สำคัญนะฮะ คือชื่อ จริงนามสกุลจริงของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ต่างๆเนี่ย จะถูกปิดเอาไว้หมด นะฮะ ถูกระบุไว้แค่เป็น เจ้าพนักงานหรือผู้ที่ทำการรักษาหรือผู้ที่เป็นพยาบาลเท่านั้น แต่ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญครับท่านผู้ชมมีการเปิดเผยชื่อและนามสกุลจริงของทุกท่านนะครับตรงนี้แหละครับ ที่ผมว่ามันสำคัญนะฮะ อ่ะ ไปดูกันแต่ละท่านครับมีสี่ท่าน ว่า มีความเห็น จากข้อเท็จจริงต่างๆที่ได้กล่าวโดยสรุปมาข้างต้นนะครับอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการ เข้าไป พำนักพักรักษาตัวของคุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ท่านแรกนะครับ ชื่อว่ารองศาสตราจารย์ธีระวรธนารัตน์นี่ นะฮะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ด้านสิทธิของกลุ่มเปราะบางเด็กสตรีผู้พิการผู้สูงอายุและการเลือกปฏิบัติ นี่ อ่ะ ท่านให้ความเห็นว่ายังไงครับท่านผู้ชม ท่านให้ความเห็นว่าจากข้อมูลด้านสุขภาพของนายทักษิณ เห็นว่า ช่วงแรกรับ ทักษิณนั้นมีระดับความอิ่มตัวของออกซิเจนต่ำกว่าปกติเล็กน้อย ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะสัมพันธ์กับภาวะพังผืดที่ปอด ที่อาจทำให้ความสามารถของปอดในการแลกเปลี่ยนออกซิเจน ลดต่ำลงกว่าคนปกติในอายุเท่ากัน อาการหลักๆคือ เหนื่อยและแน่นหน้าอก ซึ่งอาจสัมพันธ์กับความผิดปกติของหัวใจ หรือปอด และหรือนะครับปอดอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกันก็เป็นได้ ส่วนค่าออกซิเจนที่ต่ำลงบ่งบอกถึงแนวโน้มการเกิดออกซิเจนในเลือดต่ำ ซึ่งเป็นผลมาจาก ความผิดปกติต่างๆข้างต้นร่วมด้วย กระบวนการที่แพทย์ควรจะต้องทำ ก็คือณขณะนั้น คือการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ร่วมกับการสั่งการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่จำเป็น แต่ด้วยข้อมูลที่มีจำกัดมาก จึงไม่อาจสรุปได้ว่าอาการดังกล่าวถือเป็นภาวะวิกฤต หรือไม่ นี่นะครับ ผู้เชี่ยวชาญท่านแรก บอกว่าข้อมูลนั้นจำกัดนะครับ ยังสรุปไม่ได้ว่าตกลงเนี่ย ที่บอกว่าวิกฤตอันตรายจะถึงชีวิตเนี่ยตกลงเนี่ยอยู่ในสภาวะอันตรายถึงชีวิตหรือเปล่าสำหรับกรณีของคุณทักษิณนะครับนี่ข้อหนึ่งนะฮะ ข้อสองครับ การรักษาตัวนานกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั้นเป็นไปได้หรือไม่ นะครับ รองศาสตราจารย์ธีระ ก็บอกว่าอาจเป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับสุขภาพและปัญหาของผู้ป่วยแต่ละคนรวมถึงปัจจัยเสี่ยงด้านอื่นๆ เช่นการติดเชื้อ ภาวะแทรกซ้อนจากการรักษา หรือภาวะไม่พึงประสงค์จากยาที่ได้รับ ส่วนระยะเวลาในการรักษาตัวผ่าตัดก็ขึ้นอยู่กับชนิดของการผ่าตัดและจำนวนครั้งที่ผ่าตัดด้วย ซึ่งอาจเป็นไปได้ตั้งแต่ไม่กี่วัน จนอาจจะถึงหลายสัปดาห์ โดย มาตรฐานทางเวชปฏิบัติ แพทย์จะตรวจรักษาและประเมินผู้ป่วยเป็นระยะ รวมทั้งบันทึกความเปลี่ยนแปลงต่างๆของผู้ป่วยอย่างละเอียด เพื่อประโยชน์ในการทบทวนธรรมชาติของอาการป่วย และการตอบสนองต่อการดูแลรักษาของผู้ป่วยรวมถึงระบุแผนการดูแลรักษาหรือและ แผนการจำหน่ายผู้ป่วยตามสถานการณ์ที่เหมาะสม นี่ ความเห็นของ ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านแรกนะครับนี่ รองศาสตราจารย์ธีระวรธนารัตน์นะฮะ ก็บอกโดยเบื้องต้นแหละครับว่ายังยังไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยอาการ ของคุณทักษิณนั้นเป็นภาวะวิกฤตตามที่นะครับเรือนจำหรือว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจบอกมาหรือไม่เพราะข้อมูลจำกัด นะฮะ เนี่ยแล้วก็ ถ้าจะรักษาตัวนานนั้นเนี่ยก็มันอยู่กับ หลายเหตุหลายปัจจัยนะฮะแต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่า มาตรฐานของเวชระเบียนปฏิบัตินะซึ่งอันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของเวชระเบียนแล้วครับที่เราเคยพูดไปแล้ว นะที่อาจารย์แสงเทียนเคยเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วคือยิ่งอยู่นานก็ยิ่งต้องมีข้อมูลพวกนี้บันทึกเก็บเอาไว้นะฮะมันทำปลอมมันทำอ่าเฟกขึ้นมาทีหลังเนี่ยไม่ได้นะฮะอ่ะนี่ท่านแรกนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ท่านต่อมาครับท่านผู้ชมนะฮะ คือรองศาสตราจารย์ไวยพจน์ จันทร วิมะเลือง เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง นะครับเนี่ยเมื่อได้ดูข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ให้ความเห็นนะครับว่า ข้อที่หนึ่ง จากข้อมูลด้านสุขภาพที่มีอยู่เห็นว่าอาการโดยทั่วไปของนายทักษิณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ อ้าว เว้นนะครับ เว้นไว้นิดหนึ่ง จากข้อมูลด้านสุขภาพที่ผู้ทรงคุณวุฒิท่านได้ดูแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าอาการทั่วไปนะครับของคุณทักษิณนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยกเว้น ค่าออกซิเจนในเลือดที่ตรวจจากปลายนิ้วที่ถือว่าต่ำกว่า ปกติ ส่วน โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งเป็นโรคประจำตัว ที่ต้องรักษาต่อเนื่อง ถือเป็นภาวะที่อันตราย เนื่องจากอาจทำให้หัวใจวายได้ ซึ่งต้องรักษาโดยการผ่าตัดใส่บอลลูน โดยแพทย์สามารถใช้สายสวนหัวใจแล้วก็ทำบอลลูนได้ ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งวัน และผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้หลังจากการทำบอลลูน เพียงสองวัน ทั้งนี้ เป็นเพียงการวิเคราะห์เบื้องต้น เนื่องจากไม่ทราบว่ามีโรคแทรกซ้อนอื่นร่วมด้วยหรือไม่ อ้าวนี่แหละครับท่านผู้ชมนะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูข้อสองก่อนค่อยมาว่ากันนะครับเนี่ย ข้อสองนะครับเนี่ย อาจารย์ไวยพจน์นะครับยังบอกว่าผู้ป่วยเคยมีประวัติติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วมีภาวะปอดเป็นพังผืดเข้าใจว่าเป็นโรคพังผืดอุดกั้นในถุงลม ซึ่งจะทำให้ปอดทำหน้าที่ ที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าสู่ระบบเลือดได้ไม่ค่อยดี แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูจากภาพ ซี ที สแกน ว่าในปอดนั้นมีพังผืดมากหรือน้อยเพียงใด และ ปริมาณออกซิเจนนั้นต่ำลงมากเพียงใด ค่าปกตินั้นจะอยู่ช่วงร้อยละ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้า หากระดับออกซิเจนต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ลงมาก็จะถือว่าอันตรายแล้ว เพราะอาจทำให้ผู้ป่วยช็อกซึ่งทัณฑสถานของโรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถควบคุมอาการพังผืดเรื้อรังในปอด อันเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า ได้ด้วยยาพ่น ส่วนอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อน หรือกระดูกไขข้อเสื่อมไม่น่ากังวล เพราะเป็นเพียงทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้ออ่อนแรง เคลื่อนไหวไม่ได้เท่านั้นเองไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต อ้าวท่านผู้ชมครับ โอ้ย อ่านถึงตรงนี้นะครับเนี่ย นะฮะ ชัดเจนอยู่แล้ว ต้องให้ผมขยายความอะไรไหมครับนะฮะ ก็คือถ้าดูจากอาการทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะผู้เชี่ยวชาญท่านที่สองผู้ทรงคุณวุฒิท่านที่สองบอกว่า อาการอื่นๆของคุณทักษิณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับเนี่ย ยกเว้นเรื่องของค่าออกซิเจนในเลือดที่ต่ำกว่าปกตินะครับเนี่ย ส่วนอาการที่เป็นอันตรายก็คือนะครับกล้ามเนื้อ หัวใจขาดเลือดนั้นเนี่ยจริงๆทำบอลลูนวันหนึ่งแล้วก็พักสองวันกลับบ้านได้ถ้าเป็นกรณีทั่วไปนะ นี่ มันก็มีนัยยะแหละครับว่า จริงๆถ้าทำบอลลูนนะครับ นะฮะที่โรงพยาบาลตำรวจอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ แล้วก็นะครับพักฟื้นแค่สองวัน ก็สามารถกลับ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ในเรือนจำได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจถึง หนึ่งร้อยแปดสิบวันอ่ะคือเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะฮะนอกจากนั้นท่านก็บอกครับว่า มาพูดถึงกรณีที่ คุณทักษิณเคยติดโควิดนะครับและมีอาการที่สืบเนื่องเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการป่วยโควิดเนี่ย ทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์เองเนี่ย รักษาได้ด้วยยาพ่นนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นะ ไม่ได้ซับซ้อนสลับซับซ้อนอะไรเลย นะฮะส่วนอาการอื่นๆเช่นนะครับหมอนรองกระดูก หรือว่าไขข้อเสื่อมเนี่ยอันนี้ก็นะครับ ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต อ้าวนี่ แค่สองท่านนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะแค่สองท่านนี้ก็โอ้ยนะครับหนักหนาสาหัสแล้วอ่ะไปดูนะครับไหนๆก็เอาไปครบคนที่สามนี่ท่านผู้ชมคุ้นชื่อคุณ คุณแซ่กันอยู่นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะครับเนี่ย อ่ะ คุณปริญญานะครับเนี่ย บอกว่าการเปิดเผยข้อเท็จจริงเรื่องอาการป่วยในกรณีเป็นสิ่งสำคัญ นะครับเพราะเป็นบรรทัดฐานที่จะทำให้ผู้ป่วยในเรือนจำอีกเป็นจำนวนมาก ควรจะได้รับมาตรฐานเดียวกันและไม่มีการเลือกปฏิบัติ ซึ่ง อาจไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยอาการป่วยโดยละเอียด แต่ควรมีมาตรฐานให้ประชาชนสามารถเชื่อได้ว่านายทักษิณป่วยหนักจริงจนถึงขั้นที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลไม่สามารถรักษาได้ เพื่อป้องกันการใช้ช่องว่างทางกฎหมายในเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยวันนี้พูดเข้าท่าครับปริญญาเทวานฤมิตกุล นะฮะ ผมเคย นะฮะวิพากษ์วิจารณ์แกไป หลายเรื่องหลายดอกเหมือนกันแต่วันนี้นะครับ เออ พูดแล้วน่าฟัง นะฮะ อ่ะอาจารย์ปริญญายังบอกอีกครับว่ากฎกระทรวงของการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำนั้นนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดเอาไว้ว่าหากผู้ต้องขังรักษาตัวเกิน สามสิบ วัน เกิน หกสิบ วัน เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ให้ผู้บัญชาการเรือนจำมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดี และรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบตามลำดับชั้น พร้อมกันนั้นต้องทำความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง แต่ไม่มีข้อกำหนดว่าหากเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไปแล้วจะต้องขออนุมัติอีกหรือไม่ ซึ่ง อาจจะเป็นช่องว่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ต้องขังรักษาอาการป่วยนอกเรือนจำได้เป็นระยะเวลานานเกินไปโดยไม่มีการตรวจสอบ นอกจากนี้ การกำหนดให้การรักษาตัวเกิน หกสิบ วันหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันทำให้ผู้บัญชาการเรือนจำ เพียงแค่ขอความเห็นจากอธิบดีและรายงานปลัดกระทรวงยุติธรรมกับรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเพื่อทราบ อาจไม่เพียงพอ เนื่องจากปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีนั้นควรมีความรับผิดชอบในกรณีนี้ด้วยเพื่อควบคุมและป้องกันการใช้อำนาจ ในทางที่ผิด นี่นะครับชัดเจนนะครับอาจารย์ปริญญาพูดถึงข้อกฎหมาย นะฮะ ว่าจริงๆแล้วเรื่องการ อ้างข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเนี่ยเปิดเผยได้ครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยแบบละเอียดก็ได้แต่ให้รู้ว่านะครับที่ทำไปนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติต่อผู้ต้องขังคนอื่น แล้วแถมนะครับพูดถึงช่องว่างของกฎกระทรวงต่างๆนะฮะ ซึ่งดูเหมือนจะเปิดช่องนะครับให้แค่รายงานผู้ที่เป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาให้ทราบก็พอแล้ว แต่จริงๆเนี่ยมันเอาความผิดมันสาวความผิดไปถึงนะครับ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่ได้โดยเฉพาะรัฐมนตรีเนี่ย ตรงนี้แกบอกว่าเป็นปัญหานี่นะครับคนที่สาม คนที่สี่ครับท่านผู้ชมผู้ช่วยศาสตราจารย์ปารีณาศรีวณิช เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายนะครับ ท่านบอกแบบนี้ครับท่านบอกว่าการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังมีมาตรฐานที่เป็นสากลในข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำแห่ง องค์กรสหประชาชาติ ในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง United States Standard Minimum Rules for the Treatment of Prisoner นะครับหรือข้อต้องขัง ที่เรียกกันว่าข้อกำหนด Mandela หรือ Mandela Rules นะฮะ Mandela Rules นั้นวางหลักการเอาไว้แบบนี้ครับ ว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังที่จะต้องได้รับการปฏิบัติในเรื่องของการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน โดยหลักการไม่เลือกปฏิบัติแบ่งเป็นสองกรณี หนึ่ง การไม่เลือกปฏิบัติระหว่างผู้ต้องขังกับบุคคลภายนอก กล่าวคือ แม้บุคคลนั้นเป็นผู้ต้องขังก็ควรจะได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลเท่ากับคนที่ไม่ใช่ผู้ต้องขังสองคือการไม่เลือกปฏิบัติระหว่างผู้ต้องขังด้วยกัน จะต้องถูกปฏิบัติเหมือนกันอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ครับท่านผู้ชม อ่ะข้อสองครับนะอาจารย์ปารีณานะครับบอกว่าการรักษาความลับของผู้ต้องขังย่อมทำได้นะครับ และได้รับสิทธิ์ความคุ้มครองเช่นเดียวกับผู้ป่วยที่ไม่ใช่ผู้ต้องขัง ยกเว้น ยกเว้นข้อมูลเหล่านั้นจะเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่น แต่การเปิดโอกาสให้กับการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะช่วยให้สังคมแน่ใจได้ว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้น กรมราชทัณฑ์ จึงต้องทำให้ประชาชนมั่นใจว่าผู้ต้องขังรายอื่น ได้รับการปฏิบัติในมาตรฐานเดียวกันและควรปรับปรุงกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้สามารถตรวจสอบได้ ว่าการใช้อำนาจในการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวภายนอก โรงพยาบาลราชทัณฑ์ หรือที่โรงพยาบาลภายนอกนั้นนะครับเนี่ย จะเป็นเรื่องที่โปร่งใสมากขึ้น ป้องกันการเลือกปฏิบัตินะครับนี่ สี่ท่านครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็ให้เห็นทั้งแง่มุมของ ข้อเท็จจริงเรื่องอาการนะครับเนี่ยแล้วก็ให้เห็นถึงแง่มุมในข้อกฎหมายและหลักการสากล ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็นำไปสู่ข้อสรุปแล้วครับนะฮะ ที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนั้นเนี่ย ได้บอกเอาไว้นะครับว่า กรณีของการรักษาตัว ของคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ นะฮะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นะฮะนานนานนานนะฮะ เป็นการเลือกปฏิบัติอย่างที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งวันนี้ผมเอารายละเอียด ที่ยังไม่เคยเปิดเผยนะครับแต่ปรากฏอยู่ในรายงานฉบับ เต็มนั้นเนี่ย มาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะฮะขยายความขยายเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นการตอกย้ำ มากขึ้นแหละครับท่านผู้ชม ว่านะฮะสิ่งที่นะครับมีการเรียกร้องให้ตรวจสอบในกรณีอาการป่วยนะครับของคุณทักษิณนั้นเนี่ยที่เขาที่เขาเรียกกันแบบภาษาชาวบ้านว่าป่วยทิพย์ป่วยทิพย์เนี่ยนะฮะอ่า ก็มีผู้เชี่ยวชาญ มีผู้ทรงคุณวุฒินะฮะ ได้ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้โดยตรงนะครับ และก็ยืนยัน สิ่งที่ หลายคนตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อสงสัยอยู่ว่าคุณทักษิณนั้นเนี่ย มีอาการป่วยหนักหนาสาหัสจะเป็นจะตายถ้าไม่ได้ไปอยู่ ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่แล้วเนี่ยอาจจะเสียหายนะครับอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเนี่ยหลายคนไม่เชื่อ ท่านผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นไปในทำนองแม้ว่าท่านจะไม่ ฟันธงนะครับเนี่ยแต่ท่านบอกว่า ถ้าดูจากข้อมูลที่มีอยู่ซึ่งมันจำกัด มันยังระบุไม่ได้ว่า เป็นอาการป่วยที่อยู่ในขั้นวิกฤต และนะครับเนี่ยอยู่ในสภาวะที่รุนแรง ไม่หนำซ้ำยังบอกเลยนะครับว่า ถ้าลำพังแค่อาการป่วยที่บอกมานั้นเนี่ย ที่บอกมานะ ที่ทาง เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ที่โรงพยาบาลตำรวจบอกมานั้นนะว่าคุณทักษิณมีอาการป่วยหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้เนี่ย อันนี้ก็บอกว่าเนี่ยครับอย่างที่บอกแล้วนะฮะ คือ ถ้าเกี่ยวกับหัวใจก็ทำบอลลูนหนึ่งวันรักษาตัวพักฟื้นสองวันนะฮะถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ผู้ต้องขังก็คือกลับบ้านได้ถ้าเป็นผู้ต้องขังก็คือกลับไปนอนที่ กลับเข้าเรือนจำได้อะนะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของนะครับ กฎระเบียบ แล้วก็การ กฎเกณฑ์ของการปฏิบัติให้เท่าเทียมกัน ก็จะมีการอธิบายขยายความในรายละเอียด ว่าเห็นไหมครับเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้เห็นว่า คืองานนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่การพุ่งเป้าไปที่ตัว คุณทักษิณเป็นเป้านะครับ นะเพราะคุณทักษิณถือว่าเป็นผู้ที่นะ ถูกปฏิบัติ แต่ผู้ที่เป็นจำเลยผู้ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงก็คือผู้ถูกร้องนะครับ ที่สองนั่นก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลตำรวจอันนี้แหละหนัก นะฮะซึ่งจริงๆมันจะมีชื่อครับว่ามีใครเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายราชทัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้คณะกรรมการสิทธิ์เขาบอกว่าเนี่ย พวกคุณนั้นเลือกปฏิบัติ นะฮะเนี่ยคุณทักษิณเหมือนจะได้อานิสงส์เหมือนอาจจะได้ประโยชน์ไปในกรณีนี้ซึ่งก็ต้องไปว่ากันอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่ากรณีของ นะครับ คณะกรรมการสิทธิ์นั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าปปชนั้นนะครับยืนยันฟันธง confirm ลงมาว่านะครับผิดจริงนะครับหรือมีความเห็นให้ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องไปว่ากันอีกนะครับนั่นกรณีของคุณทักษิณเนี่ย อีกกรณีหนึ่งอีกคดีหนึ่งนะเนี่ยต้องมาว่ากันต้องไปพลิกตำราพลิกกฎหมายเหมือนกันเพราะมันยังไม่มีเคยปรากฏนะครับท่านผู้ชมในกรณีแบบนี้และผมว่าทั้งโลกก็ไม่เคยปรากฏมีเหมือนกัน เพิ่งมีในประเทศไทยประเทศแรกนี่แหละนะฮะ นะซึ่งไม่รู้ว่าจะ นำไปสู่กระบวนการในการทำให้คุณทักษิณต้องกลับมาติดคุกได้หรือไม่ประการใดนะครับนะนั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือจะเอาผิดไปถึงนะครับรัฐมนตรีจะเอาผิดไปถึงนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้บังคับบัญชาระดับสูง ในเรื่องนี้นั้นเนี่ย ที่เลือกปฏิบัติช่วยเหลือคุณทักษิณนะครับ ให้ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ตำรวจชั้นสิบสี่อยู่นะเป็นระยะเวลานานได้หรือไม่ประการใดอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันตอกย้ำแล้วครับว่าตอนนี้นั้นเนี่ยอ่ะจับตาดูครับอีกวันสองวันจะมีข่าวน่าจะเป็นข่าวใหญ่ ที่รับกับเรื่องนี้นั่นก็คือการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของนะครับเนี่ยคปท.และคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติซึ่งก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่นะฮะดูนะครับว่าจะมีการนะครับทิ้งบอมจะมีการโยนระเบิดใส่รัฐบาลของคุณแพทองธารนะครับคุณลูกของคุณทักษิณ อีกหรือไม่ประการใด ติดตามกันครับ ขอบคุณครับ